สุขสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official นะจ๊ะวันนี้หลังจากซักผ้าเรียบร้อยแล้ว สวยออกสวยเติบคิดว่า ท้องคือสิเรียกร้องความเต็มแล้ว กำลังนั่งอัน ซักผ้าอยู่ได้ยินเสียง เสียงหยังน้อว่าซั่นแม่ยายจื้นก็เลยซักผ้าแล้วเลยย่างมาทางพี่ ย่างมาไสวะติ ย่างมานี่มานี่บริเวณนี่ก็สิแม่นครัว สวัสดีครับอาจารย์เปียก
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้เฮ็ดหยังน้อกุ๊กกุ๊กกุ๊กโอ้ย ปาตู
นี่ของแม่นุ่ยเป็นเฮ็ดไว้ครับครับ
ครับอันนี้ก็คือสิแม่น เขาเอิ้นหยังนี่ ผัดหัวปลาดุกฟู ผัดหัวปลาดุกฟู
ผัดหัวปลาดุกฟู
มีเนื้อนำอยู่พี่น้องมีเนื้อแล้วก็มีหางมีโตเขาเจ้าฟักเป็นท่อนแต่ว่าหัวมันนี่มันขึ้นมาหลาย ก็เรียกว่าหัวปลาดุกฟูโอ้ยอันนี้ก็ผักอีตู มาทางนี้มีฮอดสมุนไพร ว่ากันไปพี่น้อง
ผักอีตูฟู
อย่างเนาะคือมีสมุนไพรเนาะ
ไต่กลมครับ
ไต้กลมใส่หม้อแบตเฮือเอาเทียนเฮือเอาไหนไต้
ต้มไก่ครับ
โอ้ต้มไก่โอ้ข่อยว่าอยู่ ข่อยว่าอยู่ข่อยว่าอยู่ คันเป็นต้มไก่ก็ มันต้องมีสมุนไพรใส่พร้อมเป็นสูตรเด็ดของ คนอีสานบ้านเฮามาพี่น้องโบ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดแล้วบาดนี้พี่น้องเขาเจ้าถามมาหลาย คันมีต้มไก่ใส่สมุนไพรบ่ว่าซั่น สมุนไพร บ้านเฮาก็เอิ้นว่า ของ ผงชูรสครับผงชูรส เขาเอิ้นว่าสมุนไพรผงชูรสต้มไก่นี่กะนี่แหละพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า พอไปไสมาไสล่ะพี่น้องช่วงนี้อยู่แถวนี้ก่อน เพราะว่าขั้น เมื่อบ้านก็สิได้แล่นไปแล่นมาอีกก็เลยอยู่บ้านนี่ละ อยู่บ้าน อยู่โดม โดมซ้อม เห็นแต่เกิบฉันบึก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  ผู้ใดอยู่ในนี่เห็นแต่มือติงด้อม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 
มือจะถึงก็ใส่เกิบ
มือหลัง มือหลังมือหลัง
มือจะไหนก็เลยผม
นี่แต่เสียง เอาตื่นตื่นตื่นจะไปหานอนโดนปานนั้น
สวัสดีครับ
จ้าโอ้ตื่นขึ้นมา ตื่นมาพี่น้องสบับ
ผมได้ยินเสียงหนักเนาะ
ได้ยินอยู่
งูกินเขียด
งูกินเขียด นี่แหละโอ้นี่เมื่อคืนนี่ก็พากันแมวล่ากันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเพื่อน
นอนบ่หลับเลยตื่นสวย เพื่อที่รับตี 4มื้อเช้าเนี่ย
เจ้าตี 4บ่ ข่อยตี 2เกือบตี 4 เข้าใจป่ะนี่
เข้าใจครับ
ตี 2 เกือบตี 4 คือหมายความว่าจากตี 2 พยายามหลับได้งีบหนึ่งเลย ฮูเมียขึ้นมาตี 3 ตี 4 มาหลับอีกบัดนี้ เบิ่งนาฬิกา อีกประมาณจัก 30 นาทีละ ตี 3 ครึ่งอะนะ เป็นตามีเมฆกับบ่ มันอาจสิไหลไปไหลไปเสียบไป สิแม่นตี 4
มันเป็นจังได๋ มันจะไปนอนบ่หลับเมื่อคืน
กลางเว็นเฮานอนหลายให้ได๋เหรอ
โอ้ย กลางเว็นยังบ่ได้นอนเลย
เออ เดี๋ยว แบบนี้เฮาต้องมีแนวยา มียานอนหลับซะแล้ว บ่ไหว บ่ไหว เออ ก็เลยว่า ปะ มื้อนี้มีโครงการ หลังจากกินข้าวแล้ว มื้อวานมื้อก่อนนี่เมื่อยแฮงพี่น้อง บ่ค่อยได้พักผ่อน แล้วก็เลยพักผ่อนให้มันเต็มที่ก่อน โอ้ย นี่คือฐานบั้งไฟ บั้งไฟ 10 แสน ฐานบั้งไฟ 10 แสนของแม่ยายแหลม เออ เอ้ย พี่ละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิมีการแข่งขันบั้งไฟ หรือว่าสิมีการเฮ็ดบั้งไฟน้อย จูดใส่จูดว่ากันบ่ ถ้ารอต่อไปพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้กัดแข้วใส่กันแล้ว เนี่ย เอาอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่คือปลาร้าครับ ปลาร้าบ้านฟ้าฮวน
ไป
เนี่ย ปลาร้าบ้านฟ้าฮวน
ปลาร้าจังได๋
อีหยังล่ะซั่น
มือ
เอ้า เพราะว่ามันปลาร้าแหม มันฟ้าฮวนนี่เนี่ย
ฟ้าฮวน
เออ ส่ำจวดพี่น้อง ส่ำจวด ส่ำจวด โอ้ย เอาแท้เลยวะ
เมื่อตอนนั้น
กินข้าวก่อนได้วะ
ฮะ
มันจังสิมีแฮง
เฮ็ดซ้ำต้มไก่สุก
โอ้ เฮ็ดซ้ำต้มไก่สุก งานพี่น้อง เดี๋ยว
โอ้ กาแฟ
โอ้โห เดี๋ยวต้องมีการแข่งขันกัน เอาพี่น้อง มื้อนี้ไผสิไป ไผสิเป็นอีหยัง ไผสิแพ้หรือชนะ หรือไผสิ เขาเอิ้นว่าหยังก็ ไผสิเป็นหมู่หรือเป็นจ่า เออ คอยชมพี่น้อง คอยชม อดบ่ล้นทนบ่ไหวพี่น้อง ว่าสิกินข้าวซะก่อนจังสิคั่นกันว่าซั่น บาดนี้บ่ไหวแล้ว เอาบ่อยู่แล้ว เอาบ่อยู่แล้ว
เอาได้ซองไหม
ซองไหน
ซองแท้ไหม
จ้า เดี๋ยวผมยืมตัว
มีบ่ล่ะ
มีเยอะแยะ
เออ ไปเอามา
เออ เดี๋ยวเยอะแยะ เอาให้ผมเฮ็ดอันนี้
ห้อยหมดไหม
ให้ผมเฮ็ดอันนี้กันเนี่ย มันมาจ่อขี้โปมแล้ว
โอ้ย มันน่าดีเด้
<laughs> ด้วย น่าดีจ่อขี้โปม เดี๋ยว ก็เป็นซองกาแฟสะเดิดพี่น้อง กาแฟสะเดิด กาแฟสมุนไพร 29 ชนิด มื้อนี้สิเป็น 29 ชนิด หรือสิเป็นชนิดเดียว
30
เป็น 30 ชนิดเลยบ่มื้อนี้ ยืมซองหนึ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวอยู่ในห้อง เดี๋ยวสิไปเอามากินข้าวแล้ว เดี๋ยวมาให้ ผมยืมซองหนึ่งก่อน มื้อนี้ไผสิเป็นหมู่ ไผสิเป็นจ่า ไผสิเป็นกา ไผสิเป็นหงส์ พี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม จัดให้ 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 อ่ะ เนี่ย บาดนี่ หาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ย
ตะปูเด้พ่อ
คุณนี่ตะปู
ไหน อยู่เสานี่บ่ นี่แหละ นี่แหละ สูตรของแม่จื้นนี่ เอาตะปูตัวพี่น้อง
เอาถุงมาพี่นะ เอาถุงมา เอาถุงมาวางเลย เออ
สูตรแม่จื้นนี่ใส่ตะปู
เออ มันหัดแล้วจังไปตอก มันบ่เข้า
แม่น หัดแล้วจังไปตอกมันบ่เข้า นะ สิมีบั้งผ่าอีกบ่นี่
ฮะ
มีบั้งผ่าอีกบ่นี่
บั้งผ่าไปเลย
ผ่าออกนะ สิเอามือนำ สิได้เมือบ้านวันที่ 7 ที่ 8 นี่
ผ่าบั้งไฟน้อยไป นั่นบั้งไฟน้อย
เพราะว่าอัน
มันสิทุบมาใส่นี่มันแห้งโพด
ฮะ ตัวนั้นบ่แห้งแม่นบ่
ตัวนั้นบ่แห้ง
ตัวนั้นบ่แห้งก็สิบ่ได้ไปอัน
แม่นแน่เลย
ปรับใหม่ บ่ว่าเจ้าคือว่ามันผสมกันบ่ได้ซั่น ผมสิเอามือหัวใส่ก็ว่าบ่ให้เอาใส่
บ่ ตัวนั้นมัน
ถ้ามือหัวเฮาไปเฮ็ดใหม่นี่สิแห้งบ่
มือหัวมันก็ได้เท่านั้นแหละ
บ่ เค้นให้มันละเอียด
มันละเอียดแล้วเด้ล่ะ
บ่ บ่ละเอียด
ติ
ยังเป็นก้อน
ก็ตีเบิ่งติล่ะ ตีเบิ่ง คันมันขึ้นมันก็ขึ้นนั่นตัว คันมันละเอียด คันมันขึ้น
แต่ว่าผมว่าเอ้า มือหัวมันก็มือมันขึ้นอยู่เด้
เข้าใจบ่
ขึ้นอยู่เด้ ผมเฮ็ดมื้อนั้นกับลูกกับหลานน่ะ แต่ว่าหั้นขึ้นบ่สูง ขึ้นไปพอวิดห้านแล้วก็ตกลงสู่
โอ้
มือหัวน่ะ มื้อนั้นเอาไปน่ะ
โอ้ ยังหลวมอยู่เจน
อิหยัง
เขียด
แต่ยังว่าผมมันอันพอดีแล้วนี่ผมตัดมา หลวมก็บ่ได้ยากได้ล่ะ อัดใส่เลย บีบใส่เลย
หัดโลดแล้ววะ
หัดใส่มันก็แน่น ลูบหากันเบิดคือเก่า เอาพี่น้องมื้อนี้ถ้าคอยติดตามชม มันสิเป็นจังใดพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ไผสิเป็นหมู่ ไผสิเป็นจ่า ไผสิขึ้นหรือไผสิลง พี่น้องถ้าคอยติดตาม พี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้ว บ่ทันได้แล้วดอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไต่กลมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป พ่อแหลม ไปกินข้าวไป มา เดี๋ยวจังมาเฮ็ด มาพี่น้อง บาดนี้ต้มไก่เรียบร้อยแล้ว มาให้พ่อมา พ่อยิน ไปกินข้าว ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ อยู่รอบๆ นี่ล่ะ พี่น้องบ่ไปไสดอก ให้พี่น้องเบิ่ง ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง โดมกันสาดกันฝนกันลม
ครับ
ใกล้สิแล้วแล้วบาดนี้ ยามไลฟ์สดหน้าฝนก็คือสิบ่มีฝนผาใส่ดอก ไปเบิ่งมื้อนี้ ฝีมือ ได้ยินว่าอาจารย์เปียกลาวเป็นคนมือผงชูรสว่าซั่นว่า แซ่บๆ นำกันพี่น้องมามื้อนี้ ไป เข้าครัว เข้าครัว ไปดูซิว่าไต้กลมเป็นอย่างไร หรือมันจะกลายเป็นต้มไก่ อ้าว อายทวนๆ แล้ว มา พ่อครัวเฮากำลัง คน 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 อันขออนุญาตยืมไส้ของอาจารย์เชิดเด้อ คน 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 ปูสาดเป็นที่เรียบร้อย อยู่สิล่ะพี่น้อง มื้อแลงก็สิพ้อกับเบลล่าอีกนะ มื้อคืนนี่แม่ยายจื้นอยู่ได้ประมาณบ่ถึงชั่วโมงพอดี มีน้องเบลหยังก็
เบลนิพาดา
น้องเบลนิพาดามามื้อคืนแม่ยายจื้นก็เลย พอดีช่วงของเพิ่นก็เป็นชั่วโมงพอแล้ว แม่ยายจื้นก็ไปงีบจะข้าวกันหน้าว่าซั่น พอจะไปงีบแล้ว ฮู้เมียขึ้นมา เอ้า เพิ่นยังไล่แมวล่าต่ออยู่ตอนนี้ว่าซั่น แม่ยายจื้นก็เลยเปลี่ยนหน้าจากยายจื้นมาเป็นเก๊กอ่ะ อ้วเป็นเก๊กมื้อคืนนี่ <laughs> มาหาหมอลำ หมอลำกอง ลูกศิษย์ของพ่อใหญ่สังบ้านน้อยดาวเหนือ
อาจารย์ได้ไปประคำเลยบ่
อาจารย์เพิ่นก็เลยว่า เอ้า มันบ่ได้ยากปานนั้นเด้อล่ะซั่นดอก แต่งหน้ามาแล่นใส่แมวล่าอีก จนจบรายการจั่งพากันเลิกลากัน จั่งพากันไป ไผไปมัน เข้าไปพักผ่อน มื้อนี้นอนอย่างเต็มที่ มื้อคืนนี่ จากตี 2 ไปฮู้เมียขึ้นตี 2 กว่าๆ แล้วมาหลับอีกตี 4 บาดนี้
ครับ ครับ ครับ
ฮู้เมียขึ้นมาพัดแจ้ง 2 โมง เอาละ เต็มที่แล้วบาดนี้ก็เลยว่า เอา มื้อแลงนี่ก็สิแมวล่าคือเก่า หน้าจานบุญ จอดบูดบ่ เพราะว่ามันเราซื้อบุญ ซื้อบูดบ่
ชื่อไหนก็ได้ครับ
จอดบูดครับ จอดบูด
โอ้ จอดบูด
ประธานาธิบดีสหรัฐ อันนี้คือคนก่อนนี่ บ่แม่นคนซุมื้อนี้
บ่แม่นคนซุมื้อนี้เห็นบ่ อันนี้ประธานาธิบดีดาสาวน้อย
ครับ แล้วก็ปกครองอยู่สหรัฐแล้ว แล้วก็ย้ายมาที่
จอดบูด
หลายสมัยแล้ว
จอดบูด
ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ทั้งดำทั้งพุ่นก่อน
จ้า นี่ล่ะพี่น้อง อยู่นำกันคุยกันไป แต่ละคน
นี่จอดบูดนี่แหละ อาจารย์เชฟบูธ
เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จั่งมาพบมาพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องจะคอยติดตามชม ทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง พร้อมอย่าข้ามโฆษณา มีหยังสิให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ถือว่าคลิปคอลอแคแลอ้อเยาะแยะ ก็อย่าถืออย่าซ่ากัน เอาไว้ส่ำนี้ ปิดคลิปนี้ไว้ เอาไว้พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีจ้า โอ้ ดนตรีจบคลิปพี่น้อง โอ้ย ขนหัวลุก <laughs>